เขานี้ ไม่ประโยชน์คือคน
เอาตำป่นกันครับพี่น้องครับนี่ ตำป่นแล้วก็เอาเท่าลงวันนี้เพราะว่าเท่าเฮาก็ลวกแล้วเรียบร้อยเนาะนี่เนาะ ลวกแล้วครับนี่เท่าเฮา เท่าแซ่บๆย่ำนี่ บ่ได้กินโดนแล้วโดนเติบไปละแต่มันก็มีคือเก่านะช่วงนี้เท่า แมงวันโพดโพเว้ย เอาให้ไม่ออกคำเพิ่นตำป่นก่อน
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนอยู่ติ
กระลองเบิ่งที่ฮ้อนตะปง
เครื่องเคียงเราก็จะมีมะเขือคืนแล้วก็มะเขือแล้วก็มะเขือเปราะ อืมตามไปยีดาตามไปเบา
ปรุงอะไรนี่
มะเขือคืนเขาก็เก็บเอาอยู่นี่ล่ะอยู่ข้างสวนเจ้าของนี่ล่ะนี่
จุดหน้าเจ้าของเนี่ย
มะเขือคืนหน้าเจ้าของนี่ล่ะ ปรุงเลย
ก็จังคอยเอากลางออกอยู่กลางที่ไหน
พริกลง น้ำป่นลงน้ำป่นลงก่อนวะ
อืม
เออพอพอแล้วก่อน โอดัวโอดัว โมนัวแม่นบ่ อืมปลาลง เผ็ดเผ็ดนี่เด้อ ตำป่นก่อนครับนี่ครับ ตำป่นตำป่นอาจจะบ่เห็นหุงเนี่ยบ่ได้มื้อนี้มันแดดคักแดดแน่
อาซิโนโมโตะ
แล้วจะพาไปนั่งกินอยู่พุ่น โอ้ใส่อิมิโนโตะว่าซั่น <laughs> อินุโมโตะ อิซิวิซิ
คน
โคน โอ้ตำป่นก็เฮ็ดสิหลายไปเอาผักมาลง
เป็นหยัง บ่เห็นหยังเนาะผู้หนึ่งก็มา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 อยู่
ผักมาลง เออซอยใส่รสเปิดนะผักผักหอม มันเสียบอยู่น้ำผักนี่แหละ
เราออกแน่ม่วนอันนั้น ม่วนดำๆเดิมๆ บ่ปลอดสารพิษได้จ้ะ
อืม เท่าเฮากับเขียนจุกูละพี่น้อง เท่าเฮาก็เขียนจุกูแล้ว ลาบแซ่บๆมื้อนี้ เขาตัดหญ้าบ่อยู่รุมเสียงได้ยินแต่เสียงรถตัดหญ้า เลื่อยตัดหญ้า เอ๊ะ ใส่ลงไป อืม ผักลง เท่าลงไป
เดี๋ยว ขี้เหอะ
เครื่องลงนะครับพี่น้องครับ ลาบเทาแซ่บๆ
เดี๋ยวสิมึงก็นอนมันเป็นยังไงเนาะเขาลองคนซะก่อนเนาะ
ใส่กับหัวไม่ได้
เออของหูอยู่
เอาน้ำลงอีกมันเขียนโอโรอยู่ น้ำลง อืมเออพุ่นละ อูรัวอูรัวอูนัวสีมัน
ผมบ่ได้แพงน้ำฝนตกอยู่
มา
อืม ฝนน้ำนี่ซาไปสู่
หลังขอกล้วย คือเก่าพี่น้องบรรยากาศดีดีพุ่นนะ อยู่สา
อืม
กินลาบเทาก็ไม่ออกคำ แซ่บคือเก่าเนาะ เป็นยังไง เบิ่งก่อน
แซ่บ
เออพุ่นนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมสิเข้าไปซิมมึงก่อน มันสิสุดยอดอยู่บ่ มันสิสุดยอดอยู่บ่อู้ เอ
ถ้าเอามาตากแดดมันเป็นยังไงอ่ะ
อ มาจักแล้วมันก็สิแห้งดิ อือ
อืม
อืมแซ่บคือเก่าน่ะ ใส่ข้ามมีไง เอาอีกอ่ะ
ลมก็พัด นี่ตึกตาก่อน
อือ
อืม
อร่อยจัง